มาแต่งหน้าทาครีมกันนะจ๊ะ ซึ่งนุ่นพกตัวนี้มาด้วยทุกคนนะตัวนี้สำหรับป้องกันและเติมเต็มผิวให้อิ่มฟูนะคะ ด้วย Moss Nutec หรือมอสสาร active ที่ได้รับ 4 รางวัลนวัตกรรมระดับโลกทุกคน คือถ้าพูดถึงมอสเนี่ยเราก็จะนึกถึงแบบความชุ่มชื่น ความเขียวขจี ความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมตัวนี้ก็จะให้ผลลัพธ์แบบนั้นเลยทุกคน คือช่วยคงความชุ่มชื่นให้ผิวนะ แม้จะเสียสมดุลจากมลพิษหรืออากาศที่เปลี่ยนไปเร็วเกินไปแบบหน้าเราปรับตัวไม่ทันอะนึกออกปะอย่างนุ่นมาเกาหลีเนี่ยเอาอยู่คือผิวไม่ช็อกนะค่ะเนี่ยตัวเนี้ยช่วยลดความแก่ลดริ้วรอยและฟื้นฟูแม้สภาพอากาศจะเปลี่ยนแบบหนักๆนะ ที่สำคัญเนี่ยช่วยปกป้องผิวจากโครงสร้างเลยด้วยนะคะ คือผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ไม่มีสารก่อให้เกิดอาการแพ้ด้วย ทุกครั้งเวลามาเกาหลีอะคือหน้าหนาวอากาศมันจะแห้งมากอะต้องมาซื้อครีมใหม่อะแต่ตัวเนี้ยเอาอยู่สุดๆที่สำคัญเนี่ยเขามีผสมสารกันแดดแบบ hybrid sunscreen ด้วยทุกคน SPF 38 PA บวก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 นะคะ ก็คือแต่งหน้าง่ายทำให้เครื่องสำอางติดทนขึ้นด้วยนะ ที่นุ่นสังเกตนะคะทำหน้าที่เหมือน moisture เลย ตรงไหนที่รู้สึกว่าผิวแห้งหนักๆ อย่างเงี้ยก็เติมลงไปอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ไม่เหนียวไม่เหนอะแต่ว่าก่อนทาให้ดูเนาะนุ่นจะมาทาครีมกลางคืนก่อนนะคะ นี่ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องฟื้นฟูแล้วก็ repair เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาริ้วรอยโดยเฉพาะทุกคนตัวนี้เนี่ยมี 4 นวัตกรรมระดับโลกนะคะ เหมือนตัว day cream เลย แต่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือส่วนผสมเด่นๆนะคะ เช่น Ice Wine Lip Up แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Age Pro Peptide นะคะ ตัวนี้มีสารสกัดนะคะ ช่วยลดการตึงของกล้ามเนื้อด้วยทุกคนแบบ feel เหมือนฉีดโบอะเวอร์ปะนอกจากนี้เนี่ยตัวนี้เป็นครีมกลางคืนใช่ไหมแต่ว่าถ้าวันไหนที่เราต้องการแบบใช้หน้า เช่นวันต่อมาเป็นวันสำคัญ แบบงานแต่งงานรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เหมาะมากในการฟื้นฟูหน้าแบบเร่งด่วน เพราะว่าซ่อมแซมผิวได้ลึกโบกตัวนี้ไปเลยนะ ตื่นมาผิวอิ่มฉ่ำฟู เหมือนทำทรีทเมนต์ผิวมาเลย คือให้ดูหน้าสดนะคะ ผิวตอนนี้คืออิ่มน้ำมาก ผิวดีมาก จะบอกว่าชอบผิวตัวเองช่วงนี้มาก มันดู bright แบบธรรมชาติ แล้วก็แบบอิ่มฟูนะคะ ไม่มีริ้วรอย และที่สำคัญเนี่ยทั้ง2ตัวนะคะ ไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แบบชิลๆเลยจ้ะ